มันเป็นคนพม่าเสร็จแล้วก็ไอ้
ก็รู้แล้วลำบากแล้ว
ทอง เดี๋ยวทองบ้านหนึ่งห้าร้อยนะสมัยนั้นบ้านห้าร้อยเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นนะ
สองหมื่นฟ้าพอ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพ่อคุณ
ก็
ทองสองหมื่นเจ็ดแล้ว
อ่ะเดี๋ยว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 
นี่นี่นี่
เอาเอามันตั้งเหมือนในฝ่ามือนี่แหละมันภาพมันไปเหนียวเอง
มือมือ
อ่าอ่าดูแหวนถ่ายแหวนน่ะเอาเดี๋ยวไม่ติดพี่ปุ๋มพี่ปุ๋มขยับมาหน่อยจ้าหน้า
มันไปยัดนั่นเลย
มือต่อมือเอาไว้ขอบคุณพ่อคุณลูกไปกราบพ่อคุณก่อน
เอาให้ดีเอาคนคนคน
ให้มีทุกกายทุกใจนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ให้ มีอายุเยอะความมันยืนนะลูกอายุยาวนานเจ็ดแปดสิบปีนะ
แปดเก้าสิบปีนึงพอ
อ้าว
แปดเก้าสิบนะก็
เก้าสิบปี
ช่วย
อ่ะไหว้ลูกเดี๋ยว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 ถ่ายรูปค้างก่อนอ่ะอ่ะส่งให้หลานพอ
อ่า
ช่วยนะ
โชว์แหวนด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยค้างไว้ค้างไว้แล้วกัน
อันนี้นะเจ้าของชื่อซาซาคนพม่า
สาสายแก
วันก็
มันคือใครวะ
ทำงานกับพวกคุณทำที่นี่ทำงานแล้วก็
ที่บิน
เมียมัน
ชีวินเอาหน้าชินวัตรเอาหน้าเข้ามาหน่อย
เมียมันเล่นของพนนี้นะเมียเล่นของพนนี้ก็ถึงมันห้าในพม่านี่นะมันก็มีเพียงสองเม็ดมันเอามาทั้งสองเม็ดนะให้ในช้างหัวหนึ่งเราหัวหนึ่งพอดีเราเอาหัวสีนี้
อืม อันนี้
เสร็จแล้วก็ในช้างได้หัวแดงไปทางนี้ที่นั้นนะเสร็จแล้วก็ไม่ใช่มาหางานนะไอ้
แล้วก็เอาใส่จ้ะ
คนใส่ก็ได้ไม่ต้องไม้ไม่
อืมไปละอืมบ๊ายบาย
เออคนก็ใส่ได้
เอาได้จ้ะ
อืม ใส่จ้ะนี่แหวนแหวนหลังของพวกคุณเลยตัวนี้
เดี๋ยว ทำพิธีมอบให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้พระคุณใส่
ก็คนใส่อย่างนี้
เออ
เอ อเออเดี๋ยวฝากไป
แต่ทำแต่ทำให้ดีมอบก่อนแล้วกัน
มอบก่อนมอบก่อน
อ่ะหมอบก้อนหมอบให้สีบินก้อน
อ่า อ่าเหลือวิน
เดี๋ยวไว้ที่เดิม
หมอบให้สีบินก้อน เดี๋ยวไข่ไส้
อืม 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 นิ้วไหนวะเนี่ยนิ้วนิ้วมือซ้าย
นิ้วไหนใส่ได้ก็นิ้วนั้นแหละ
เอานิ้วไหนพวกคุณ
เอาฝั่งขวาจ้ะ
อืม
ฝั่งซ้ายไว้ใส่มาแหวนมา
เอาให้พ่อคุณใส่ให้อ่ะพ่อคุณใส่ให้
อ๋อ
อ่ะพ่อคุณส่ง
เข้าแค่นี้ว่ะ
โอ้วัน
เข้าแค่นั้นเองเหรอ
อ่ะอ่ะโชว์แหวนหน่อย
เข้าแค่นี้แหละ
โชว์แหวนหน่อย
แม่มถ่ายแบบมืออะ
นี่
เสร็จเดิมลิ้นละเย่เสร็จละ จบ
เสร็จแล้วจบจบอ่ะชอบนะองค์นี้ชอบนะลูก
อืม วงนี้โอ้วง
จะใส่ไปไหนเนี่ย
วง วงตัวนี้เลย วง
อืม
พวกคุณใส่ประจำ
ใช่
อืม ตัวนี้แหละ
เซลฟี่ไหมเซลฟี่
มา ฟี่มาฟี่
เอามาบีตรงนั้น
อืมมาก
อ้าวฟรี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 
เอา